สถานที่ที่มีความสำคัญที่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อมีประเพณี ที่สืบทอดกันมาเหมือนกับที่พม่านะ แม้แต่เป็นประเพณีเล็กๆนะอย่างเช่นการถอดรองเท้าเนี่ย มันก็เป็นข้อบ่งบอกถึงความเคารพนะความเคารพของคนยุคก่อนสมัยก่อนจนมาถึงปัจจุบัน เรื่องความเคารพเรื่องนี้เรื่องความเคารพในสถานที่เนี่ยก็ยังคงอยู่มีทุกที่นะ บางเจดีย์เนี่ย ต้องนั่งเรือไปนะนั่งเรือ ลงเรือ เอารองเท้าลงเรือไป พอจะขึ้นเรือ พอขึ้นเรือจากขึ้นเรือเพื่อที่จะ ไปตรงเจดีย์นั้นนะก็ต้องถอดรองเท้า ถอดรองเท้าตั้งแต่บันได นะเพราะพอขึ้นไปเป้าก็จะเป็นบริเวณวัดบริเวณเจดีย์เลย เจดีย์ที่ มันก็เจดีย์สององค์นั้นก็แปลกน้ำไม่ท่วมนะ มันอยู่ตรง กลาง มันเหมือนกับอยู่ ห่างจากชายฝั่งมันเป็นเกาะ แต่ว่า น้ำขึ้นหรือน้ำลง น้ำขึ้นน้ำสูงขนาดไหนก็ไม่เคยท่วม ที่เจดีย์นั้น มันเหมือนกับขึ้นลอยขึ้นตามน้ำ เวลาลงก็ลงพร้อมกับน้ำ ไปบางช่วงบางโอกาสเห็น ช่วงหน้าฝนนะหน้าฝนน้ำขึ้นสูงเลย เจดีย์ก็ เรือก็ไปจอดแคมตรง บันไดทางขึ้นเลย พอไปช่วงแล้งหน้าแล้งเดือนมีนาเมษาน้ำลดลงมากเลยนะ ก็ เรือก็ไปจอดอยู่ข้างล่าง แล้วก็ต้องถอดรองเท้าขึ้นไป คือ น้ำขึ้นน้ำลงยังไงเจดีย์ ที่มีอายุเก่าแก่สองเจดีย์นั้นก็ยังคงอยู่ ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า เป็นวัดหรือว่าเป็นเจดีย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่า น้ำไม่เคยท่วมนะน้ำไม่เคยท่วม น้ำอย่างมากไปถึงปิ่มๆที่ ที่ขอบบันได ว่าบันไดทางขึ้นเป็นปิ่มแค่นั้นแล้วก็ไม่เคยไหลท่วมเข้าไป ในเจดีย์ในตัวเจดีย์ แสดงว่าเทวดาที่ท่านดูแลรักษา หรือพญานาคที่ดูแลรักษาเจดีย์ตรงนั้นนะ ท่านดูแลอย่างดี ดูแลอย่างดีทำให้ ถึงหน้าน้ำมาน้ำหลากน้ำท่วมแต่ว่าสถานที่ตรงนั้นไม่ท่วม ซึ่งชาวบ้านก็ยืนยันนะ บอกว่าผ่านมา 200-300 ปีก็ไม่เห็นท่วมก็อยู่อย่างนั้น นี่ก็บ่งบอกว่า เจดีย์ที่สำคัญสำคัญนะ หลายที่นะไม่ใช่ที่เดียวเจดีย์ที่สำคัญสำคัญที่มีเทวดา มีพญานาคคุ้มครองรักษาดูแลรักษาเพราะว่ามีของศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนั้นนะ ก็เยอะนะ